หนู คือลูกหมูสามตัวค่ะ พวกนี้คือบ้านหนู นี่คือบ้านที่หนึ่ง นี้บ้านที่สอง นี้บ้านที่สาม
โอเค โอเค แนะนำตัวหน่อยค่ะ คุณคือใครคะ หันหน้าทางนี้ค่ะ คุณเป็นใครคะ เป็นลูกวูฟเหรอคะ โอเค Once upon a time there were three little pigs who went off to build his house of their own. The first little pig built his house with straw. อ้าว เอาเลยลูก The second little pig built his house with wood. And the third little pig built his house with brick.
บริกเหรอ
โอเค วูฟคำวูฟคำ ไป วูฟไป ไป Knock knock knock. เปิดประตูให้ฉันดิ ไม่งั้น
เราเปิดประตูไม่ออก ฉันจะบอกให้ อันนี้พักจากนะคะ
โอ้ บ้านพังแล้ว บ้านหลังแรก
ที่สอง ค่ะ
เปิดประตูให้ฉัน
นักเปิดประตูให้ฉันหน่อย เราเปิดประตูไม่ออก ฉันจะบอกให้ ฉันจะพับแอนพับแดมบ้างจะหาใจนะ เริ่มมาไปตรงนี้ ของฉันเข้าไปหน่อยได้ไหม เราเปิดประตูไม่ออก ฉันจะบอกให้ ฉันจะเอา ฉันจะพับแอนพับแอนบ้างจะหาใจนะ
เฮ้ย Brick house มันไม่พังลูก Can you see a chimney? Can you see chimney?
Yeah.
Climb up to the chimney. ปีนขึ้นไปเลย ปีนไปตรงปล่องไฟเลย ดึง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 
หาจุดไฟได้แล้ว
อ้าว พีมตกลงไปในหม้อที่มีไฟจุดไว้ พี่พาว
แล้วพาก็ยก ยกหมาป่าตรงนู้น มีลุกขึ้น
อ้าว
สวัสดีค่ะ น่ากินนะ จบแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย